ค่ะวันนี้เฟียสจะมาบอกผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับใครที่ทำสีบ่อยหรือว่ายืดผมหรือว่าดัดผมบ่อยนะคะหรือว่ามีผมเป็นไม้กวาดนะคะวันนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ชื่อว่า Mooitreatment Treatment นะคะเป็นทรีทเมนต์ขั้นเทพเลยกระปุกนี้เลยนะคะคือเฟียสทำผมสีบ่อยมากนะคะแล้วที่สำคัญก็ม้วนแล้วก็ไดร์บ่อยมากนะคะแน่นอนเลยผมเป็นไม้กวาดเลยพอได้ตัว Mooitreatment เคราตินตัวนี้มาช่วยนะคะผมก็ดีขึ้นมาเลยนะคะเพียงแค่หมักทิ้งไว้นะคะหรือว่าจะใช้แทนครีมนวดก็ได้นะคะหมักทิ้งไว้ 5-10 นาทีแค่นั้นนะคะก็จะบอกลาปัญหาผมไม้กวาดแล้วนะคะที่สำคัญนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยว่าข้างในเป็นไง กลิ่นหอม ครั้งนะคะก็เห็นผลแล้วนะคะที่จริงเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแหละแต่ว่าพอดีผมเฟียสเนี่ยสภาพเนี่ยยับเยินนะคะเพียงแค่2ครั้งเนี่ยผมก็ลื่นดูดีขึ้นมาเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาทรีทเมนต์นะคะขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะเข้าไปที่ Ig Mooithailand นะคะ MOOI แล้วก็ตามด้วย Thailand นะคะอย่าลืมนะคะเข้าไปซื้อไปอุดหนุนกันได้ค่ะ Mooitreatment Treatment ขั้นเทพตัวนี้ค่ะ